ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กาสิมาลงเลขสรุปล่างเนาะครับเนาะ สรุปเลขล่างโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่าคลิปแล้วคลิปแรกก็ลงไปแล้วเนาะครับเนาะ เป็นล่าง นี่ก็สิมาสรุปก็หลายคู่คือเก่านะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนตัวเลขไปครับก็เลยต้องมา ปกติก็สรุปไปตั้งแต่ชุดแรกนั่นแหละครับตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่ว่า เปลี่ยนตัวเลขนิดหน่อยก็เลยมา แก้ใหม่ครับ สรุปล่าง วันที่หนึ่ง เดือนตุลาคม สองห้าหกเจ็ดครับ เด่นหกโตมาสองโตครับ หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดแปด มาสองโตครับ หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ เป็นสามตัวกับ หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เด่นสองตัวกัน หนึ่งกับห้าคือเก่าแล้วครับ นี่ครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวเด่นหนึ่งกับเจ็ดครับ งวดก่อนวิ่งหาตัวเดียวเนาะครับนอกแต่ว่าวันนี้ เปลี่ยนเลขใหม่ครับ วิ่ง หนึ่ง วิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ เลขจับคู่กับ จับอยู่ในนี้นะครับแต่ว่า สิบริจับเบิร์ดครับจับเอาแต่เฉพาะเลขที่เขาแต้มเนาะครับเนาะที่เด่นแต้ม นะครับชุดเด่น สีส้นในรายสูตรนะครับก็สิมีอยู่ประมาณ หาคู่ครับ ชุดเด่นก็สิฟันธงให้ สองคู่นะครับเนาะสามคู่ชุดเด่นก็สิประมาณสักคู่หนึ่งเนาะครับ ตาม ตามเลขตามตามกำลังวันเนาะครับเนาะ จับคู่เด่น หนึ่งหก ห้าหก เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดสี่ครับ ครับ สิบได้จับเบิดตัวครับ ขันมามักขันมามักที่จับให้ครับ เนี่ยครับผสมกันเอาเองมันมักตัวแรกก็ผสมกันเอาเองได้นะครับอยู่ในนี้อยู่ในนี้คิดว่าต้องมาสองตัวแน่นอนครับหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดแปดครับ ตอนตามสูตรเลขแปดกระดับเรื่องมันนี่แต่ว่ามันคือส้นเด่นเนาะครับเนาะมันส้นเด่นก็เลยตกมา เป็นเลขเด่นคือเก่าครับ หมดที่แล้วมันกระดับโบยูเนาะครับ เด่นสามคู่ครับ เด่นสามคู่ เด่นสามคู่ครับฐานหนึ่งมาเนาะครับเนาะเลขหนึ่งห้าเจ็ดนี่ครับฐานหนึ่งมา หนึ่งหกครับ ถ้าหามาเนาะครับเนาะ ห้าหกครับ ถ้า เจ็ดมาครับ เจ็ดแปดครับ สามคู่นี้คือว่าสิบรุษครับ เลขเด่นสุดเนาะครับเนาะเด่นสุด มีแต้มสูงสุดก็คือ ฟันธงให้คู่เดียวครับ แต่ว่าเลขนี้ออกยากเด้แต่ว่ามัน แต่มันเด่นสุดตัวนี้เนาะครับเนาะแบบว่า กำลังเลขมันสูงครับ หนึ่งหกคู่เดียวครับ ลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งครับถ้ามักถ้าชอบ ขันบอกคอครับ เลขที่เจ้าของมักกะ ผ่านเนาะครับเนาะกับผ่านไปก่อน ครับเบิ่งเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเอาไปประกอบกับอาจารย์อื่นเนาะครับ เพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเด้อบ่ได้จริงใจจริงจัง บ่ได้มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ เด้อครับ ไปตามสูตรตามตำราเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอเด้อครับครับสำหรับเลขเด่นล่างสรุปโค้งสุดท้ายประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเด่นเลขหกตัวมาสองตัวเด่นหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับหนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเด่นสามตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวครับหนึ่ง ห้า เจ็ดครับเด่นหนึ่ง ห้า เจ็ดวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับ เด่นสองตัวมาหนึ่งตัวครับเด่นเด่นหนึ่งกับเจ็ดครับวิ่งหนึ่งตัวเดียว ส่วนเลขจับคู่เนาะครับเนาะเลขจับคู่ก็จะมีหนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด หก เจ็ด แปด เจ็ด สี่ครับ เด่นสามอ่าเด่นสามคู่ครับเด่นสามคู่ตรงครับสามคู่ตรงก็มี หนึ่ง หก ห้า หก เจ็ด แปดครับ ฟันตรงคู่เดียวครับ นิ่นสุดๆนะครับตัวนี้มั่นใจ หนึ่ง หกครับหนึ่ง หกคู่เดียวครับ หนึ่ง หกบ่ต้องกลับครับคู่เดียว ถามมาเนาะครับเนาะ ครับครับสำหรับเด็กเป็นเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อครับขอให้พ่อแม่พี่น้องที่ทุกคนจงพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเนาะก่อนตัดสินใจนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางบ่สนับสนุนไปให้ไปเล่นการพนันหรือว่าสิ่งที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องสินพารวยนำเด้อครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะโชคดีมีชัยมีเงินใส่หลายครับสวัสดีครับ